สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ้มปุ้ยจะพามาชมรถที่เราแต่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาตรวจเช็คความเรียบร้อยกันนะคะ ว่ารถเราสวยเราหล่อกันขนาดไหนนะคะ และ2คันนี้ค่ะกำลังฮอตฮิตเลยกับโปรโมชั่นนะคะ ส่วนลด 50,000 บาท ราคาเพียง 499,000 บาท ฟรีดาวน์ออกรถได้จริงทุกอาชีพนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เราเป็นทีมเท่ๆสปอร์ตสปอร์ตคันนี้นะคะหล่อเข้มดุดันกันนะคะแล้วก็แต่งเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นโลโก้นะคะหรือสเกิร์ตเรา wrap ดำนะคะทีมนี้ท่านไหนชอบทักทายหาปุ้มปุ้ยได้เลยนะคะแล้วก็ฟิล์มนะคะอุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่างเราติดตั้งให้ครบกันแล้วนะคะแล้วสำหรับคันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะเราก็ทำความสะอาดนะคะ นี่เลยฆ่าเชื้อโควิดค่ะปูพรมผ้ายางเรียบร้อยแล้วค่ะกิฟมากๆเลยนะคะ และด้านหลังนะคะมาชมกันค่ะก็ทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะปูพรมผ้ายางค่ะงานกิฟงานเนียบนะคะให้ปุ้มปุ้ยและทีมงานได้ดูแลนะคะส่วนด้านหลังค่ะเราก็ นี่เลยค่ะอุปกรณ์ทุกอย่างค่ะเราก็ใส่ให้ครบแล้วไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะแล้วก็สายชาร์จฉุกเฉินนะคะพกเดินทางไปได้ทุกที่กันเลยค่ะ รางรถเคลือบสีลงแว็กกริปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสีเทาคันนี้ค่ะสวยๆเท่ๆกันเลยค่ะและอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับสีขาวคันนี้ค่ะแล้วก็จัดแต่งจัดเต็มนะคะตามสั่งคุณลูกค้าเรียบร้อยกันแล้วไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งโลโก้นะคะหรูหราแบบนี้เลยนะคะโลโก้สีโครเมียมแบบนี้เรียบร้อยค่ะชุดแต่งนะคะ Aero Kit ตอนนี้นะคะฟรีทุกคันทุกสีกันเลยค่ะติดตั้งพิเศษให้นะคะฟิล์มก็เลือกความเข้มทุกอย่างกันได้เลยค่ะติดตั้งเรียบร้อยกันแล้วค่ะและมาชมภายในคันนี้อีกหนึ่งครั้งนะคะคันนี้เราก็ทำความสะอาดปูพรมผ้ายางค่ะกริบเรียบร้อยนะคะคันนี้นะคะคุณลูกค้าอยากได้กล้องบันทึกหน้าหลังค่ะออปชั่นเราก็แต่งจัดเต็มกันให้เรียบร้อยกันเลยนะคะส่วนด้านหลังค่ะก็เรียบร้อยเหมือนเช่นเคยค่ะปูพรมผ้ายางทำความสะอาดดูดฝุ่นงานกิฟเรียบร้อยกันแล้วสำหรับสีขาวคันนี้นะคะมาชมด้านหลังกันค่ะ นี่เลยนะคะวิบวับเพราะเราล้างเคลือบสีกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในค่ะแล้วก็ทำความสะอาดค่ะฆ่าเชื้อโควิดอุปกรณ์ทุกอย่างเราก็ใส่ไว้ให้ครบกันเลยนะคะเดินทางไปไหนรับรองอุ่นใจแน่นอนค่ะให้ปุ้มปุ้ยและทีมงานได้ดูแลทุกคันในการออกรถกันเลยนะคะย้ำโปรโมชั่นกันอีกครั้งนะคะตอนนี้รถใกล้หมดแล้วนะคะสีพร้อมรับสีเขียว limited ของเรานะคะเขียว Moonlight ที่นี่มีพร้อมรับแน่นอนค่ะที่อื่นไม่มีรับรองที่นี่ได้รถใช้ทันใจค่ะสีขาวสีเทาพร้อมรับตอนนี้จำนวนจำกัดนะคะ รถใกล้หมดแล้วกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ส่วนลด 50,000 บาท ราคาเพียง 499,000 บาทค่ะ พร้อมแต่งจัดเต็มเลือกตามสไตล์ที่ใช่ตามสไตล์ที่ชอบของทุกท่านได้เลยนะคะ จัดแต่งแบบไหนเลือกที่ใช่เลือกให้ถึงใจเลือกตามสไตล์คุณได้เลยค่ะ และให้ปุ้มปุ้ยและทีมงานได้ดูแลนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นการออกรถและหลังรับรถก็จะดูแลกันไปตลอดกันเลยค่ะไฟแนนซ์ออกง่ายแน่นอนทุกอาชีพค่ะ เพราะตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ออกรถได้จริงทุกอาชีพค่ะ ปรึกษาการออกรถได้นะคะ ในการจัดเตรียมเอกสารในการออกรถทุกอาชีพค่ะ เบอร์โทรตรงปุ้มปุ้ยเลยค่ะ 089-494-5234 ค่ะ โทรหาปุ้มปุ้ยด่วนๆได้เลยค่ะ และในการติดต่อปุ้มปุ้ยนะคะ YouTube ค่ะ Your Car Channel by ปุ้มปุ้ยค่ะ ก็จะลงข้อมูลอัปเดตในการจัดแต่งทุกสไตล์ทุกสีเอาไว้ให้ชมกันนะคะ ชอบสีไหนชอบแต่งสไตล์ไหน แคปรีวิวนั้นนะคะ ให้ปุ้มปุ้ยส่งมาได้เลยทุกช่องทางค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ แฟนเพจ Facebook Neta โปรสนใจ by ปุ้มปุ้ยค่ะ ฝากติดตามด้วยค่ะ และยังอีกหนึ่งช่องทางค่ะ TikTok ปุ้มปุ้ยขายรถค่ะ สะดวกติดตามช่องทางไหนนะคะ ฝากด้วยเป็นกำลังใจให้ปุ้มปุ้ยนะคะ แล้วเจอกันครั้งหน้าจะเป็นรีวิว การจัดแต่งแบบไหนสีอะไรฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ